online ด้วย Google Form แบบอัตโนมัติ และมีเมลแจ้งกลับแบบอัตโนมัติ พร้อมกับเก็บเป็นสถิติเป็นรายงานเป็นกราฟได้อีกด้วย ง่ายๆนะครับ เราไปดูวิธีการทำกันเลย ไปชมกันเลยครับเริ่มต้นที่เราเปิด Google มานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Drive ของเราเองครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ไปทางด้านซ้ายมือนะครับ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็ไปเรียก Google Form ขึ้นมาทำฟอร์มนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อฟอร์มว่าใบลาออนไลน์นะครับ แล้วก็กำหนดนะครับ ประเภทของการลาให้เรียบร้อยนะครับ มีลาพักร้อน ลาป่วย ลากิจ แบบจ่าย แบบไม่จ่ายนะครับ ให้มันตรงตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นก็เพิ่มส่วนของฟอร์มเข้าไปทางด้านขวามือกดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กำหนดวันลานะครับ มันก็จะขึ้นเป็นในรูปของปฏิทินอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เริ่มวันลา ถ้าเป็นประเภทของวันเนี่ย ทางด้านคุณสมบัติของด้านขวามือมันก็จะเป็นปฏิทินเป็นวันที่ให้เรานะครับ ตามนี้นะครับ พร้อมกับถ้าเราอยากทราบเรื่องเกี่ยวกับเวลานะครับ เราก็อาจจะกำหนดไปได้ว่าเริ่มเวลาที่เท่าไหร่ เวลาไหนนะครับ พอเป็นเวลาปุ๊บ มันก็จะเป็นรูปนาฬิกา ให้เราลงข้อมูล หรือให้คนเนี่ยลงข้อมูลเป็นนาฬิกาได้นะครับ ก็กำหนดไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ ตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะครับหลังจากนั้นก็มาทางด้านขวามือ สาม จุดข้างบนนะครับ กดแล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของส่วนเสริมนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วก็หาในส่วนของ approve นะครับ approve วันลา เราอาจจะหามันเยอะมากเลยนะครับ นี่คือ plug in เราอาจจะเซิร์ชตรงนี้ก็ได้ว่า approve อะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ form approve ทางด้านซ้ายมือนะครับ คลิกแล้วก็ติดตั้งไปเลยนะครับ มันก็จะทำการติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดตกลงยอมรับเงื่อนไขที่เขาบอกเรามานะครับ มันก็จะถามถึงอีเมล Gmail ที่เราใช้อยู่ว่าให้การอนุญาตหรือไม่ก็ตกลงอนุญาต ครบทั้งหมดก็ปิดไปได้นะครับ มันก็จะขึ้นไอคอนทางด้านซ้ายมือมา แล้วก็คลิก ไปปลั๊กอินนะครับ ตามนี้นะครับ โอเค กดเครื่องหมายบวกนี่อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะกำหนดว่าหัวหน้าเรา อีเมลเราคือใคร ที่จะต้องส่งไปนะครับ ผมขออนุญาตใช้เมลตัวเองก่อนนะครับ สมมติว่าหัวหน้าเราเป็นอีเมลนี้นะครับ เราก็กำหนด แล้วก็เลื่อนมาที่ขวามือบน สาม จุดอีกทีนึง แล้วก็เลือกอันที่ สอง อันนี้นะครับ ตัว another setting พอเราเลือกแล้วเนี่ย มันก็จะ กำหนดว่า ลักษณะของอีเมลเป็นแบบไหน เราก็บอกว่าให้เขาเนี่ย ทำการอนุมัติ นะครับ เงื่อนไขเดียว แล้วมาทางด้านขวามือตรง setting บ้าง เราก็มีหลายๆข้อความนะครับ ว่า approve ก็ส่งกลับ ไม่ approve ก็ส่งกลับนะนะครับ โดยเราอาจจะทำความเข้าใจมันโดยการกด เครื่องหมายทางด้านขวามือนี่ก็ได้นะ มันก็จะอธิบายความหมายมากขึ้นนะครับ ว่ามันหมายความว่าอะไร ถ้าเราต้องการเราก็ทำเครื่องหมายถูกข้างหน้านะครับ แต่ในที่นี้ก็เลือกสองอันเท่านั้นนะครับ อันบนกับอัน ที่สองลงมานะครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราไปดูหน้า dashboard นิดนึง ตัวหน้า dashboard มันก็จะเก็บข้อมูลสถิติต่างๆ นะครับ แบบนี้แบบฟรีนะครับ ใช้ไม่เกิน ยี่สิบ เมล นะยี่สิบ ใบลาต่อหนึ่งเดือนนะครับ เมื่อเป็นไปตามนี้ คือกด save นะครับ เรากำหนดเรียบร้อยแล้ว นะครับ กด save แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ หลังจากที่รอแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ทดลองกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ save เรียบร้อยแล้วก็ปิดไปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกัน สมมุติว่าผู้ลากรอกแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดส่งแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาตรวจสอบอีเมลกัน กรอกข้อมูลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราก็ลองไปดูเมลซิมันมาเป็นยังไงบ้าง เมลก็จะแจ้งมานะครับ ว่า คนนี้มีการลาแล้วเรียบร้อย เราโอเคไหม approve ไหม หรือต้องการอะไรเพิ่ม ถ้าต้องการเพิ่มเรากดขวามือข้างล่างตรงนี้นะฮะ มันจะเด้งมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่า เช่นเมื่อสักครู่นี้ใบลาพักร้อนหรือลาป่วยก็ตาม เราบอกว่า ขอ ใบรับรองแพทย์นะครับ เมื่อขึ้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็อาจจะกด approve หรือไม่ยังไม่ไม่ approve ก็ได้นะฮะ คลิกไป โอเค หลังจากนั้นลอง นะครับ มันก็จะเสร็จสิ้น แล้วก็ ทุกอย่างก็จะส่งเมลไปให้ยังผู้ที่ส่งมานะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ เราลองไปประยุกต์ใช้กัน ติดปัญหาตรงไหนถามได้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ